นี่จากนั้นมาก็เดินทางมาพักค้างคืนที่บ้านคุณสมชัยหรือคุณติ๊กและคุณปัญญารสหรือคุณติ๋มเจริญชีพที่สงขลานะ เพื่อสหาสถานที่สร้างพระใหญ่ ที่เป็นตอนเช้าของวันอังคารที่ยี่สิบห้า โยมสองคนก็ได้พามาที่สำนักเก้าแซ่งตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา แล้วก็ตามโบราณเขาว่าคนโบราณก็ฝังสมบัติเอาไว้ใต้หินก้อนนี้ นี่เมื่อขึ้นมาบนหินก้อนใหญ่ในบนเขาริมชายทะเลแล้วเนี่ยเหมาะที่สร้างพุทธรูปไว้แต่ได้เสี่ยงอธิษฐานแล้วก็ไม่สำเร็จนะ แม้ถ่ายถ่ายรูปก็ไม่ได้กล้องเกิดขัดข้องจนต้องออกจาก จากสำนักสงฆ์นะแล้วถึงจะใช้ได้ตามปกติ เป็นเป็นว่าก็ยังสร้างไม่ได้นะ นี่ก้อนหินก้อนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เก้าแส้งหรือเก้าแสนนะ ก็บรรจุของมีค่าเอาไว้นะ เขาก็กราบไหว้บูชาเขาเคารพนับถือกันเหมือนกันนะ นี่เราก็มา บนพระเจดีย์บนยอดเขาเก้าแส้งนะ พระยาวิเชียรคีรี
ตอนนี้เราเดินทางมา
นะ
วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาที่ บริเวณยอดพระดีบน เขาเรียกว่าเก้าแส้งหรือเก้าแสน เมื่อกี้ที่เราไปเห็นริมทะเลนั้นเป็นก้อนหินที่อยู่ธรรมชาติเหมือนกับพระธาตุอินแขวน แล้วก็ก้อนหินเป็นรูปเหมือนกับช้าง หมอบนั่นแหละแต่ตอนนี้เป็นตำบลรูปรูปช้างนะเขารูปเขารูปรูปช้าง เดี๋ยวจะไปดูพระเจดีย์เอาผ้าไปห่มกันนะ นี่จังหวัดสงขลานะ มาค้างคืนที่บ้านคุณติ๊กกับคุณติ๋ม เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันไป
นี่ก้อนหินก้อนนี้เนี่ยว่าเขารูปช้าง จะเป็นรูปยังไงเราก็แล้วแต่คิดไปนะ เป็นนั้นว่าเราก็ไม่ตกลงไป แล้วก็ไปที่วัดเก้าแสน เพื่อไปไหว้พระเจดีย์เก่าแก่ สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่นะ เช่นเดียวกับที่บนเขาตังกวนนะเขาตังกวนก็สร้างในเมืองสงขลา นี่เลยว่าเขารูปรูปร่างลักษณะ นี่เราก็เดินขึ้นมานะในบริเวณนี้ เป็นเจดีย์รูปทรงที่เราเห็นนี่ก็เป็นองค์ไม่ใหญ่นะ นี่สร้างสมัยเมื่อหลายปีก่อนนะ บนเขาเก้าเส้งนี่ ภายในนี้มีวัดเก้าแสนนะ วัดเก้าแสนนี่ก็ พญาวิเชียรคีรีสร้างเมื่อปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เสด็จทอดพระเนตรเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง นะ นี่ก็มีเรื่องเล่าว่า
ไม่ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เลยเดี๋ยวเขาเอาผ้าไป
นี่ตรงตรงนี้กับนี่
แล้วเข้าหลุมช้างอะไรตรงไหนอ่ะหลุมเข้าหลุมไหนอ่ะ
ก็ดูทาง
เออ
ตรงหน้าหมดก็ว่ากับนี้กับ
อ๋อไม่ใช่หลุมนี้นะ
มันไม่จ่ายตรงนี้
อ๋อหลุมไหนไปหลุมช้างอ่ะ
ดูดูตาที่ข้างหมดก็ว่ากับ
อ๋อข้างมอสว
บางคนนี่
อ๋อมันเป็นเรื่องเป็นเป็นหลุมช้างเลยอ่ะ
ครับ
ใหญ่ไหม
มันไม่
ไม่ใหญ่นะ
ครับ
ไอ้เราก็นึกว่าหลุมนี้เป็นหลุมช้าง
นี่จะไอ้นี่คนเรียกว่าเอาเส้นนี่
เออ เราแซ่นนะ แล้วมันมีความศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างอ่ะตอนนี้ตรงนั้นมีคนไปไหว้ไปบูชาเลยนะ
ไอ้ตอนนี้นี่แต่ก่อนที่เขาดาวตามประวัติที่เขาดาวมา
เออ อ่าหันหน้ามาทางนี้นะ
ว่า กับวัด
หันหน้ามาทางนี้
กับ
อ่า
ก็เรียกว่าตัวตาแรก
อ่า
ตัวตาแรกเนียนแทนข่าวกอง ไส้บุรี
อ่า
แกว่าคุณบอกมันต้องจัดการ
อ่าสรุปได้ว่า
อันนี้แก
ตาแดงนะ เป็นนำสมบัติ
แกได้คนมาได้กับเขาแท้
ลงเรือเพื่อร่วมสร้าง
จะไป
อ่า
พระมหาธาตุที่เมือง
บรรจุประชาชนนคร
อ๋อที่นคร
นครศรีธรรมราชแต่เรือแตกนะ
ไปไม่ทัน
ครับแก
เมื่อทราบข่าวว่าพระธาตุสร้างเสร็จแล้วจึงได้นำสมบัติทั้งหมดเก้าแสนฝังไว้ใต้ก้อนหินใหญ่ริมหน้าผาชายทะเลนะ
เรื่องมากกันว่า ต้องตรงนี้ ต้องกับเรือ
อ่า
ก้อนหินได้วางเหมือนจะลอยอยู่นะ
ถ้าไปไหม แกก็บอกว่า
ภายหลังเลยเรียกกันว่าเก้าแสนมันเป็นเก้า
จะไปบรรจุประชาชนนคร
อ่า
เส้งนะ
ที่เพื่อนบอกว่า
นี่ที่เล่าสู่กันกันฟัง
เนี่ยก็ทำมาจากนครไปบรรจุประชาเสร็จแล้ว
เราเสร็จแล้วนะไปไม่ทัน
ครับเสร็จแล้ว
หลังจากนั้นเราก็ลา
เลยเอาเอาเอาทรัพย์ไอ้ทรัพย์สมบัติเลยมาฟังไว้ที่นี่
คุณติ๊กและคุณติ๋มนะ เดินทางมาที่
เออ
แกในการลุย
วัดธาตุน้อยบ้านจันดี
กลับไปนี่
เออ
กิ่งอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชกันต่อไป
กลับไปนี่ กับพวกว่า ไล่ก็ กับขึ้น ขึ้นมา เป็นเรื่องจังคือเส้ง
อ่า
อันนี้ กับจอง
อ่า
จองเจียง
โอ้ไล่ไล่คนเลยนะ
นอนที่คุณ
เออ
จึงจะได้คุณแกที่ที่แกเจ้าตุ้งแกบอกไม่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 หมด
ตอนนี้เขาคนเขาบอกกันนะ
นี่เป็นว่าเราหาสถานที่
แล้วตอนนี้ตอนนี้มันมีความศักดิ์สิทธิ์ได้
สร้างพระใหญ่สิบห้าศอกตั้งแต่ที่นาทวีชายแดนสงขลา
ไหว้บูชา คน
ก็คุณบ้านแม่
แล้วก็มาที่สงขลาตรงนี้ก็ยังหาไม่ได้นะ ผลที่สุดก็ไปลงเอย ที่ปากน้ำหลังสวนบ้านเกิดเมืองนอนของเราเองที่จังหวัดชุมพรนะ หลังจากนั้นเราก็ได้มาบูชาพระธาตุเอาผ้าห่มสีทองมาไหว้นะ
สร้าง ลาย
ชายหาด
นี่นี่เป็นสีของโยมอะเบ้
สงขลา
ที่มาจากหลักว่าที่มาจากได้
ฮะ เป็นสีของโยมเขา ใช่ใช่ไหมแล้วที่ปัตตาอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่เราจะเห็นอะไรแต่ไกลเนาะ
เขาใช้ เขาใช้หินครับ
เขาเรียกอะไรนะ
บาน
หัวนายแรงทวดหัวนายแรง
อ๋อทวดหัวในแดง นี่เองนะ เขาก็แต่บรรพบุรุษมาแต่โบราณ
ฝากให้หน่อยนะ เอายัง อ๋อ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตอนนี้เราเดินทางมาจากที่พักคือสงขลา แล้วก็ระหว่างที่จะขึ้นไป แล้วก็แวะมาที่จันดี วัดธาตุน้อยหรือว่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เป็นพระที่มีความสำคัญทางภาคใต้แห่งหนึ่ง จะมีพระธาตุคล้ายๆกับ นครศรีธรรมราชมีพระไสยญาติพระนอนองค์ใหญ่ มาวันนี้พอดีเขามีงานส่งน้ำพ่อท่านคล้ายพอดี เดี๋ยวจะไปถามมาดูว่างานอะไรครับ
นี่เราก็มาถึง บ้านจันดีนะ ทรงรูปทรงเหมือนกับพระธาตุนครศรีธรรมราช เป็นวัดสำคัญที่พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์สมัยก่อนเนี่ย ท่านได้มรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ร่างกายก็ไม่เน่าเปื่อยเช่นกันนะ แล้วก็มีพระนอนไสยญาติองค์ใหญ่ด้วยนะ เราจะเห็นว่า สร้างเอาไว้ได้ ใหญ่โตมโหฬาร ภายในพระเจดีย์นี่ก็ เข้ามาข้างในจะเป็นห้องโถงกว้าง จะมีสรีระศพของท่านนะ ส่วนองค์พระเจดีย์ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
พระธาตุมาจากบ้าน
ที่ได้มาจากโคกไม้แดงกวานพะเยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า นะ
อะไรนะ
การที่ท่านมีวาจาสิทธิ์นั้นเพราะว่าท่านพูดอะไรก็เป็นอย่างนั้นนะ
เอาของไปแล้วนะ ของใครนะ
เป็นพระเป็นพระเถระที่มีความสำคัญในภาคใต้องค์หนึ่งที่มี
เข้าไปไหว้พระเจดีย์ข้างบน เอาทองมาสามแผ่น
คำพูดเหมือนกับ หลวงพ่อ ที่วังตะกูจังหวัดพิจิตรนะ นี่พวกเราก็เลยได้กราบไหว้พระธาตุ
ลีลาของพ่อท่านคล้ายนี่มรณภาพไปเมื่อ
และสรีระศพท่านได้ออกเดินทางต่อไป
สองพันห้าร้อย สิบสามนะ เวลาสามพันกว่าปีนะ แห้งเลย
ไม่เคยมานานอาตมาก็เคยมาที่นี่เมื่อสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ เราก็ย้อนกลับมา กราบไหว้ท่าน สมัยก่อนเราก็ไม่ได้รู้จักวัดวานะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องทำงานทำการกันไป
ทำสองทาง เรื่องเทพา ไม่กี่ตังค์ นะ ผมเริ่มเลย อะไรบอก พระธาตุอยู่บนคอเรา เอาร่างมาอยู่ตรงนี้
นี่เราก็จะล่องลงไปที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะ เราก็จะเดินทางลงไปแล้วตอนนี้ เสร็จภารกิจทางภาคใต้ นี่เราก็ได้มาไหว้พระธาตุ ก็เป็นเรื่องแปลกที่ว่าพระบรมธาตุเนี่ยก็มาจากภาคเหนือนะ เป็นยังไงประวัติความเป็นมาละเอียดก็ไม่ทราบนะ ได้รู้ว่าจากโคกไม้แดงกวานพะเยานะ ก็แปลกเหมือนกันเราก็ได้มาไหว้พระธาตุ ที่อยู่ทางเหนือ
ว่าพระเจดีย์นี่สร้าง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า สมัยพ่อท่านคล้ายมีชีวิตอยู่ โดยได้พระบรมธาตุ มาจากกวานพะเยา จังหวัดพะเยา ที่โคกไม้แดงนะตามประวัติไว้อย่างนั้น ตั้งแต่มาเชิญมาอัญเชิญมาจากเหนือน่ะ มาบรรจุไว้ที่นี่ประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วสี่สิบเอ็ดปี เดี๋ยวเราก็มากราบไหว้บูชาวัดพระธาตุน้อยนะในวัดพระธาตุน้อยมีพระนอนสวยงาม อยู่ด้านโน้นโอ้โหความยาวนี่คงจะหลายเมตรเนาะ กะประมาณไม่ถูก มีลักษณะสวยงามสมส่วน เดี๋ยวเราเลยคุมได้ทำบุญ บูรณะกันไป อ่ะมาถ่ายรูปกันนะ เดี๋ยวรอเดี๋ยว
ก็มาภาคใต้เที่ยวนี้ก็ถือว่าโชคดีที่ว่าอากาศไม่ร้อนนะ ซ้ำมาถึงวัดพระธาตุถ้ำขวัญเมือง อำเภอสวีจังหวัดชุมพรก็ฝนตกลงมาอีกนะ สมัยหลวงพ่อสวง ท่านเป็นชาวอีสานได้มาสร้างเป็นสถานที่
แต่ว่าเหมือนรับกำลังตันนี่ว่ามีอะไรดี
ปฏิบัติธรรม หลังจากนั้นเราก็ได้ชมต้องนั่งชมอยู่ในวัดนะ แล้วก็ออกมาเดินทางออกมานะ
เช่าแท็กซี่ไปสองคัน
ออกมา
ขึ้นไปได้ไงขึ้นไปทางไหนอ่ะ
เราว่าจะไปไหนดีอะ
อ๋อ ขึ้นไปทางโน้น
มา
ไหน
ทางโน้นแล้วขึ้นไปชนผาแล้วจะมีเดินเลาะมีสะพานไม่ได้
มาพักค้างคืนที่บ้านของ
แล้วข้างบนไปเห็นเป็น
เลาะไปนี่
แม่ผม
รอยเท้ารอยอะไรบ้างไหมล่ะ
รอยเท้า
ตอนนี้เรามาที่
ไม่มีไหมเป็นรอยรอย
หัวหินแล้วนะ
รอยเท้าแบบพระพุทธบาทอะไรแบบนั้น
เออมีไหม เจอบ้างไหม
เคยเจอเนี่ยก็
เออตรงไหน
ที่ยอดเนี่ยก็เจอบ้านบ้านนั้นเขาตัดมารูปรอยเท้าเป็นรอยเท้าคนนะ
เออ ฮะเออตัดไปแล้วที่
บ้านนักแข่งนะเขาตัดมา
เออ ตัดแล้วที่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านผมอยู่อย่างนี้เอง
เออเออเออ เราไปดูหน่อย เขาตัดมานานนี่ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไว้ถวายวัดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่
เขาเขาไปถวายวัด
ไม่เป็นไร
รู้รู้ป่ะโอ้อยู่วัดไหนท่านที่จะทำพี่เอากันเยอะ
เออ ไปได้กี่รอยนะ
มีอยู่สองรอย
เออตอนนี้ยังเหลืออีกรอยนึงเหรอตกลงมีสามรอยเหรอข้างบนนะ
มันเป็นรอยใหญ่เลยนะแล้วนี้เครื่องผมตัดไม่ได้ผมเลยฟัดรอยเล็กลง
เออ เออจะตัดรอยใหญ่มา
ตัดจากรอยเล็กขึ้นมาตัดรอยเล็ก
ทำมานานแล้วหลายปีแล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนอยากเห็น
อยู่ที่บ้านครับ
เออไปดูหน่อยนะเออ
อยากอยากดูรอยเล็กหน่อย
นี่เลยไปดูอ่ะ
เองเองจะว่างมาแล้วตอนนี้ถ้าไม่ว่างก็หลวงพี่หมาไม่ได้มาแล้วเขาช่วยจับกุ้งดู
เออ มันอยู่บ้านอยู่ไกลบ้านอยู่ไกลไหมเนี่ย
บ้านผมอยู่หน้าบ้านพี่จอนนะซอยนั้นเลย
อ๋อรู้จัก
ทีนี้ว่า
โยมจอ
ที่ช่วยเขาจับกุ้งทำรถอยู่ครับ
แม่อยากจะไปแล้วก้อนก้อนมันใหญ่ไหม
ประมาณ
ประมาณแค่นั้นเอง
ครับ
แล้วอีกแล้วอีกรอยเนี่ยรอยเล็กอ่ะอีกรอยนึงไม่ได้เอาลงมาเหรอ
เอาลงมาสองรอย
อ๋อมาสองรอยเลย อ๋อเหลือเลยรอยใหญ่รอยเดียวรอยใหญ่มากไหม
รอยใหญ่นั่นรอย
โอ้
ใหญ่
แล้วเอามาเอามากี่ปีแล้วเนี่ย สิบปีแล้ว
ใกล้เคียงอะครับ
โอ้นานแล้วแล้วเอาไปไว้บ้านทำไมอ่ะ
แล้วจะไปไว้ไหนของผมอ่ะ
แล้วอยากได้ก็มัน นั่นก็ก็ต้องมาไว้บ้านแบบขอแล้วอ่ะยกมือไหว้ขอก็แล้วขอร้อยเลขมา
ปกติที่
อ๋อก่อนจะมาต้องบอกบวงสรวงกันนะเดิมกัน
อ๋องั้นเหรอเป็นบางคนไม่ใช่บางคนมีอันมัน เอามาเนี่ยที่เรารู้บางทีมีอันเป็นไปหมดเลยลมพัดพังหลังคาพังไปหลายหลังคาเรือนเลย
โอ้ยของผมดีครับ
ไม่เป็นไร
รวยอยู่แล้วเจริญมากถ้าก็ได้มาเลยไม่ให้ใครเลย ครับ
อันนี้โยมช่วยส่งข้อความท่านไปหน่อยนะเพราะว่าท่านอยู่อุทัยธานีท่านมาไกล
หาเขาไปดูเดียวได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวดูนะ นะ
อีกเวลาเดี๋ยวแต่ยักษ์ขนาดมันไม่ใช่รอยนิ้วเท้ารอยยาวนะ ถ้าเป็นนิ้วเท้ามันต้องสั้นไหม หรือเป็นรอยมือนิ้วมือมันต้องมันต้องมีแม่โป้งสิ ถูกไหม เอ๊ะแปลกว่ะ เราเอาไม้มาอธิษฐานไหม เอาไม้
ข้างนอกข้างนอก
ไม่ใช่เอาไม้ยาวดิ
อ่า
มีไหม
อ่าของคุณโยมมีไม้ไหม
เมื่อกี้
เป็น
เมื่อกี้เดี๋ยวไม้ไผ่ไง
ไม้ข้างนอก
ไม้ข้างนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวอธิษฐานนี่เป็นไม้อะไรเป็นเป็นรอยอะไรกันแน่
ครับครับแล้วผม
เนี่ยตรงนี้มันก็เป็นซ้อนเป็นสองเนาะ
กิ่งพระหัตถ์พระบาท
ฮะว่าไงนะ
มันกิ่งกิ่งพระหัตถ์พระบาท ไม่รู้
ไม่ไม่ทราบเป็นรอยอะไรแน่ครับ
แต่ตรงนี้ก็เป็นรอยเว้าคล้ายๆว่าเหมือนกับรอยนิ้วนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยห้ารอย แต่ว่า ไปเอาไหม
เนื้อสวย
เป็นเป็นเนื้อหินกระเบื้อง
นี่นี่เป็นแบบไงเป็นแบบเป็นริ้วเหมือนกับ มันไม่ใช่รอยนี่มันไม่ใช่รอยเท้าแล้วนะ
คล้ายๆเหมือนเหมือนจะไม่ใช่รอยเท้า
อืม แต่ตรงนี้มันว่างมานะเฮ้ย
ครับ
อ้าวอันนี้มันเป็นรอยเท้า
คล้ายๆจะเป็นส้ม
หรือยาวกว่านี้ไหม
ครับ
ดูยาก
ดูยากดูยากนี่เราเนี่ย
เด็กเขาไปเที่ยวเขาเจอแปลกๆเขาก็เลยตัด
อืม ไม่ยาวไม่ยาว ไม่ยาวลองอธิษฐานดู
นี่เขาได้ก้อนหินนี่ตัดมาจากบนยอดเขาสามร้อยยอด สามก้อนด้วยกันอ่าสองก้อนด้วยกันนะ เป็นรอยนิ้วที่เห็นชัดเป็นธรรมชาติ นี่บนเขาสามร้อยยอดเนี่ยยังมีสัตว์ป่ามากนะเสือหมีเก้งกวางเป็นต้นนะ ต้องเดินขึ้นไป ขึ้นเขาตั้งแต่เช้าเลยจะไปค้างคืนบนเขานะ ถึงจะไปกันได้เพราะว่าสูงมาก ที่เราก็ได้มองบนยอดเขาสามร้อยยอดเนี่ยจะเห็นเป็นพระบาทเกือกแก้วลอยใหญ่อยู่บนหน้าผานะแต่ไกล
ลองวัดลองวัดดู
แล้วก็เสียดายว่ากล้องอาจจะไม่ได้ถ่ายมา
ลองวัดที่เป็นรอยอะไรกันแน่เนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวถ้ามันวัดเราวัดธรรมดาก่อน
นี่เราเรานัดกับท่านสุพัฒน์นะ
แล้วเราก็ถามด้วยว่า ถ้า
ใหม่มันจะย่ำมันจะเป็นรอยอันนี้ไม่ใช่
เฮ้ยไปดูไปถามเขาหลายแห่งนะ
ได้มาเดินทางมาที่นี่ วันนี้วันวันพุธที่ยี่สิบหกมีนาคมแล้ว
ที่เขามีรอยแบบพระบาท อ่า
เราก็ได้เสี่ยงอธิษฐานวัดไม้วากัน
ไม่ไม่ไม่ยาวนะ
ไม่ยาวฮะ
ไม่ยาว
ครับ
ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่รอยมือ
ไม่ใช่รอยมือ
ไม่ใช่เลย
อันนี้เลยรอยเท้าไหม
นี่รอยเท้า
มีบุญ ก็ขอให้ยาวหรือสั้นนะถ้าไม่ใช่ขอให้เท่าเดิมเอายาวหรือสั้นก่อนนะ
เอายาวก่อนครับ
ยาว
อ่าเดี๋ยววัดธรรมดาก่อนนะ เท่าเดิมใช่ไหม
ครับ
อ่าตอนนี้เราวัดธรรมดาก่อน
ครับ
อ่าถ้าเป็นรอยเท้าขอให้ยาวนะเอายาวก่อนนะ สาธุ
ยาวกว่าเดิม
ยาว
ยาวยาวกว่า
เอายาวเหรอ
ครับยาว
ยาวเร็ว
ครับ
อ่า เอาทีนี้เรานี่ขยับมือนี้มือเดียวนะ
อ๋อสั้นกว่าเดิม
ถึงไหม
สั้นกว่าเดิมครับ
สั้นกว่าเดิม
เอาไม่ถึงเลย
ครับไม่ถึงครับ
เออแปลกเหมือนกันนะ อันนี้เท่าเดิมเนาะ
ครับ
โอ้โห
อธิษฐานให้ยาว
ทีนี้
อันนี้อันนี้โยนดูให้ดีนะไอ้ไอ้มือนี่สำคัญดีอย่างว่าหลอกกัน แอนแล้วนะไม่ถึงนะ
ครับ
เอาทีนี้ไม่อธิษฐานแบบเท่าเดิมนะ
ครับ
นะอันนี้ไม่ขยับเลยแหละ มันก็ต้องเท่าเดิมถูกไหมล่ะเพราะว่ามันเป็นมาตรฐานของเรา เออเอาได้เลยเอาทีนี้ให้ยาวนะ วัดอีกทีให้เท่าเดิมนะ ถ้าเป็นรอยเท้าผู้มีบุญจริงนะ ก็ขอให้อธิษฐานได้ตามความเป็นจริงนะ ตอนนี้ยาวนะโยมนะ โยมอธิษฐานให้ดีนะอาตมาเป็นคนวัดอย่างเดียว ประนมมือด้วย อ้าวนะ อ่าถ้าเป็นรอยจริงก็ขอขอให้ยาวนะ
ยาวกว่าเดิมนะ
นะนี่วัดธรรมดาก่อนนะ เพราะว่าเราไม่ขยับมือนี้เลยนะ เอานะยืดเท่าไหร่ก็ไม่ถึงถูกไหมยืดเต็มที่แล้วนะ อืม เอานะ อ่ะตั้งจิตให้ดีนะ จะเป็นคนวัดให้อย่างเดียวนะถ้าเป็นรอยพุทธบาทที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะ ขอให้ยาวนะ
ครับ
อ๋อยาวกว่าเดิมยาวกว่าเดิม
เดี๋ยวขอดูหน่อย
เออรอยพระบาทเล็ก
โอ้ยาวเลยโอ้โหยาวเนี่ย
รอยนี้แปลกันเล็ก
เออจะเป็นรอยเล็กอ่ะ
รอยพระบาทเล็ก
อืมเออเนี่ยแต่มาวัดธรรมดานะก็เท่าเดิมถูกไหมล่ะ
ครับ
แอนตั้งแต่แบบใส่รองเท้าฟองน้ำแล้วแบบปลายแหลมเหมือนเรือสำเภาอ่ะ
เกลือแก้ว
แบบเกลือแก้วตั้งชื่อเนี่ย อืม นี่ก็วันนี้ขี้เมฆมันมันคลุมมา
มันบังครับ
มองไม่เห็นไง เลยก็ถามอาตมาเนี่ยเลยถามไอ้คนที่อยู่ตรงนั้นนะว่าข้างบนเนี่ยมีรอยพระบาทหรือเปล่านะเขาบอกมีมี
เพราะว่าเขาจะตัดมามันหนักเกินไป
อาจารย์ ถ้าเจอรอยนั้นคงไม่เจอรอยนี้
<laughs> นี่ไม่เจอเนี่ย
นี่ก็เป็นรอย นิ้วเท้าเป็นรอยข้างขวาซ้อนกันกว้างเก้าเซนติเมตรยาวยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะ
เป็นนิ้วชัดเลยนะ
อีกก้อนหนึ่งก็เป็นรอยเบื้องซ้ายเป็นรอยเดี่ยวนะ
โอ้ชัดเลยนะ
กว้างแปดเซนติเมตรยาวยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรเหมือนกันเป็นเรื่องแปลกนะก้อนหิน เขาก็เป็นคนแถวนี้เขาชำนาญในการทำตัดหินอ่อนแกะสลัก เขาก็สามารถไปตัดไปทำเอาเอามาได้นะ นี่เราก็ขอเหมือนกันนะขอมาไว้ที่วัดสักข้างนะเจ้าของเขาก็ ไม่กล้าติดสินใจนะเพราะว่าเขาอยู่เขาก็บอกว่าเขาก็ มีความร่ำรวยคล่องตัวดี
อ้าว ยกไปเลย
ในวันนี้เราก็เดินทางรวดเดียวเลยนะ
ไว้แล้ว
จาก หัวหิน เขาสามร้อยยอดนะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เราจะไปทางโน่นแหละอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะจะไปมืดที่ไหนไปนอนที่ไหนก็ไหว้ไปอีกทีหนึ่ง
ก่อนที่
ไม่ได้ว่าเมื่อวานนี้เราก็ได้มาพักค้างคืนที่บ้านของบุ๋มนะหรือวัชรพลศรีขวัญ คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ก็เกษียณแล้วนะ
แล้วเราปีนขึ้นไปยังไงอ่ะ ไม่ใช่เราปีนมันมันสูงไหมล่ะจากจากที่เรายืน
ตอนตอนที่ตัด
นี่เป็นวันพุธที่ยี่สิบหกละเราก็เดินทางต่อมา
เอาใช่ไหมพระก็ถึงใช่ไหม เออ
ท่านจะ มีรายละเอียดรอยอื่น
ก็ยังว่าเออถามเขาว่าได้มาไงลูกเขาบอกว่า
มีมา
เออ
ติดหน้าผา
เออติดหน้าผามาได้เออใครคนเป็นธรรมดาจะเป็นตะกายได้ไงนะ เออ เออตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่ภูเขาสามร้อยยอดเมื่อกี้เราไปดูพระบาทที่เขาตัดมาจากบนยอดเขาเนี่ยเป็นรอยนิ้วเล็กๆเมื่อกี้ที่เราเห็นนะตอนนี้เราย้อนกลับมา ที่ ท่านสุพัฒน์นำมานี่ บอกว่าเห็นเป็นรอยเว้าเข้าไปในหน้าผาบนยอดเขาสูงที่เห็นอยู่ข้างหน้าเป็นรอยเกล็ดแก้วเนี่ย นี่มันมีเมฆหมอกบังมาหน่อยนึง บังคุมหน่อยแต่ปกติจะเห็นชัดเจนสวยงามเลยเป็นรอยเกลือกแก้วด้านโน้น หันปลายแหลมขึ้นไปนะบนท้องฟ้านะ
อ่านี่ปรากฏว่าภาพสามารถอ่าท่องบันทึกไว้ได้เราจะเห็นว่านั่นแหละเป็นปลายแหลมนะนะ เป็นรูปร่าง ได้มองเห็นเหมือนกับเรือ นะ เหมือนกับหัวเรือนั่นนะ
ใหญ่มากไหมครับอาจารย์ใหญ่
อ๋อ
ไม่น่าละว่าเขาสามร้อยยอดอ่ะ
เออถ่าย
โดยมากเขาจะได้พระธาตุศิวลีมาจากถ้ำอะไรเนี่ย
เอาบังแล้วบังแล้วเอ๋บังแล้ว
อาตมาเองแต่ก่อนเราก็ไม่เคยเชื่อเหมือนกัน นี่เราก็มั่นใจแล้วว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เห็นพอดีเลยนะครับ ใช่ใช่
เราก็เคยมาที่ถ้ำทอหูกนะเมื่อคราวที่แล้วนะ
ไม่แปล ไปไปไป
ตอนนี้เราก็คงจะได้เดินทางต่อไปนะ
เดี๋ยวก็จะไปเนี่ย